เด็กจบใหม่ Gen Z กำลังหางานได้ยากที่สุด เพราะนิสัยของพวกเขาเท่านั้นจริงหรือเปล่า หลังสภาพัฒน์เผยผลสำรวจนะคะว่านายจ้าง 89% เลี่ยงการจ้างบัณฑิตจบใหม่ป้ายแดง เพราะพวกเขาขาดประสบการณ์ขาดทักษะ และก็ขาดมารยาททางธุรกิจค่ะ คลิปนี้จะไม่ได้มาว่า Gen Z นะคะ แต่เราจะมาสะท้อนความจริงและให้คำแนะนำสำหรับ Gen Z ที่อยากจะหางานให้ได้ ต้องทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
ซึ่งข้อมูลต่อไปนี้อยากให้ Gen Z ฟังหน่อยนะคะ เพื่ออะไร เพราะว่ามันรวบรวมมาไม่ได้จะฟังเพื่อซ้ำเติมนะ แต่อยากให้ฟังเพื่อเอามาปรับตัว เพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่นายจ้างเนี่ยเขาไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากให้น้องๆทำค่ะ เราต้องเลี่ยงนะ เขาบอกว่านายจ้างราว 40% เนี่ยบอกว่าเด็ก Gen Z หรือว่าเด็กจบใหม่เนี่ยไม่มีความเป็นมืออาชีพมากพอ วัดจากอะไร เช่นไปสัมภาษณ์งานเอาพ่อแม่ไปด้วย สัมภาษณ์งานแบบออนไลน์ก็ไม่ให้เกียรติผู้สนทนาไม่ยอมเปิดกล้อง เจอหน้ากันก็ไม่ยอมสบตา แต่งกายมาก็ดูเป็นชุดที่ไม่เหมาะสมไม่สุภาพ พูดจาในที่ทำงานก็ไม่ค่อยเหมาะสมค่ะ แถม 75% ของนายจ้างที่สหรัฐอเมริกายังบอกอีกนะคะว่าเขาไม่พอใจกับการทำงานกับเด็กจบใหม่ 6 ใน 10 บริษัทเนี่ยมีแนวโน้มจะให้เด็ก Gen Z เนี่ยออกเลย หลังจากทำงานครบแค่ 1 ปีเท่านั้นนะคะนายจ้างกว่า 74% เนี่ยมองว่า Gen Z เป็นกลุ่มคนที่ทำงานด้วยยากที่สุดเลยในบริษัท เพราะว่าขาดความพยายาม ขาดทักษะการสื่อสาร แล้วก็ยังเป็นเจนที่ขี้หงุดหงิด แล้วก็เอาแต่ใจด้วยค่ะ ถ้าอ้างอิงจากบทความต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็อาจจะบอกว่าโอเค การทำงานกับ Gen Z เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากจริงๆ แต่คำถามสำคัญก็คือว่าจริง ๆ แล้วเพราะนิสัยของ Gen Z เลยทำงานกับคนอื่นยากอย่างเดียวหรือเปล่า หรือจริงๆ แล้วเนี่ยพวกเราเองก็ไม่ได้เข้าใจ nature หรือว่า norm ของ Gen Z เขาด้วย เพราะสิ่งที่เรียกว่า generation gap ค่ะหรือความต่างของช่วงวัยนั่นเอง เพราะจริงๆเนี่ยถ้าเรามองดีๆเราทุกเจนแหละค่ะ ก็เคยโดนผู้ใหญ่ในอดีตเจนก่อนๆเขาว่าแบบเหมาตีตาพวกเราเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่ Gen Y ค่ะก็เคยถูกว่าเป็น generation me ใช่ไหมคือเจนแห่งการมั่นใจในตัวเองเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเปลี่ยนงานบ่อยกล้าคิดกล้าทำมากกว่าเจนอื่นๆนะคะจนเคยถูกมองว่าเป็นเจนที่ไม่อดทนเลยแต่สุดท้ายวันนี้ Gen Y เราก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าเราก็เป็นเจนที่มีความสามารถไม่แตกต่างจากเจนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเลยเพราะอะไรจึงหล่อหลอมให้เด็ก Gen Z เป็นคนแบบปัจจุบันนี้หนึ่งเลยก็คือว่าพวกเขาถูกเลี้ยงดูมาจากพ่อแม่ Gen X ที่ถูก Baby Boom เลี้ยงมาแบบเข้มงวดพ่อแม่ Gen X ก็เลยสาบานกับตัวเองค่ะว่าฉันจะไม่เป็นแบบนั้นก็เลยเป็นเจนพ่อแม่ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ Gen Z เนี่ยได้กล้าเป็นตัวเองกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นคือเป็นพ่อแม่ที่มีความยืดหยุ่นมากๆนะคะแต่ว่าถ้า balance ไม่ดีก็อาจจะส่งผลให้เด็กๆ Gen Z บางคนเกิดความหัวแข็ง Gen Z เติบโตมากับหน้าจอมากกว่ารุ่นอื่นๆเขาก็เลยมี soft skill ที่เป็นทักษะในการพูดกับคนปฏิสัมพันธ์กับคนสื่อสารกับคนจับสังเกตอารมณ์คนน้อยไงเพราะอยู่กับหน้าจอมากกว่าคนจริงๆและโควิดทำให้เด็ก Gen Z รุ่นต้นนะคะขาดการบ่มเพาะที่สำคัญทางสังคมไปอย่างน่าเสียดายปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าจากการมาของโควิดเนี่ยมันทำให้ Gen Z รุ่นตอนต้นๆที่ตอนนี้ก็น่าจะอายุประมาณ 26 27 28 เขาแทบจะไม่ได้ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเหมือนกับเจนก่อนหน้าเลยการถูกโดดเดี่ยวจากสังคมอย่างเลี่ยงไม่ได้เหล่านี้เพราะโควิดเนี่ยแหละค่ะมันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยขาดประสบการณ์ในการทดลองการใช้ชีวิตลองผิดลองถูกลองทะเลาะลองผิดพลาดลองปรับตัวเข้าสู่สังคมลองรับผิดชอบแบบเจอหน้าลองพูดในที่สาธารณะ ผลลัพธ์ก็คือว่าทำให้พวกเขาเนี่ยมีความคิดข้างในเนี่ยยังเป็นเด็กนะฮะยังไม่รู้ว่าโลกภายนอกมันเป็นยังไง การวางตัวต้องเป็นยังไง Gen Z เนี่ยเติบโตมาในยุคที่แบบฉันจะเป็นอะไรก็ได้แฟชั่นจัดจ้านแล้วก็มีหลากหลายมากๆนะคะเปิดกว้างทางสังคมทางเพศต่างๆ มากขึ้น การเป็นตัวเองการเป็นพวกเขาความคิดเห็นของพวกเขามันสำคัญ แน่นอนนะคะว่ามันไม่ผิดแต่ว่าในหลาย ๆ ครั้ง ถ้าการเป็นตัวเองถูกใช้แบบผิดสถานที่ผิดกาลเทศะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ผู้ใหญ่หลายคนมองว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้จักมารยาทไปได้ค่ะเด็ก Gen Z เข้าใจว่าความมั่นใจเท่ากับสูตรความสำเร็จ และความสำเร็จสามารถจะมาได้อย่างรวดเร็ว อย่าลืมนะคะว่าความแตกต่างหลัก ๆ เลยของเด็ก Gen Z กับคนยุคก่อนหน้าก็คือพวกเขาโตมากับอินเทอร์เน็ตที่ไวมากๆ และแทบจะไม่ต้องรอคอย เพราะฉะนั้นเนี่ยการรอคอยเป็นสิ่งที่เด็ก Gen Z เขาไม่ค่อยเข้าใจเพราะเขาไม่เคยต้องรอ ทีนี้พอประกอบกับเรื่องความสำเร็จล่ะคะเขาก็อยากจะไม่รอเช่นเดียวกัน การประสบความสำเร็จของอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่เขาพบเห็นไม่ว่าจะจริงหรือหลอกมันทำให้พวกเขาเชื่อว่าเฮ้ยคนรุ่นเดียวกันกับเขาสามารถจับเงินล้าน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่หรูอู้ฟู่เป็น CEO บริษัทเป็นยูทูบเบอร์ประกอบอาชีพอิสระได้ประสบความสำเร็จได้จากการเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ถ้าเขาหน้าตาดีพูดเก่งเนาะหรือว่าเขาแค่อยากทำอะไรสักอย่างที่เป็นตัวของตัวเอง โดยที่เขาอาจจะไม่ได้มีภูมิคุ้มกันชีวิตมากพอที่จะไปสืบเสาะและรู้ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของเหล่าอินฟูวัย 20 ต้นๆ ที่หลายคนทำได้จริงๆนะแล้วโอก็ชื่นชมมากๆเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยความล้มเหลว และก็ความพยายามนับครั้งไม่ถ้วนเลยรักอิสระอยากจะเป็นตัวของตัวเองและมีฝันที่ใหญ่มากๆ แต่พอระหว่างทางเจออุปสรรคเจอปัญหาก็จะยอมแพ้ง่ายๆไปซะอย่างนั้นไม่ได้มีภูมิคุ้มกันชีวิตมากพอที่จะเรียนรู้ว่าความสำเร็จเนี่ยมันต้องแลกมากับความพยายาม เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีความเข้าใจเด็ก Gen Z มากขึ้นเนาะว่านิสัยในปัจจุบันเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็หล่อหลอมมาจากบริบทสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไป แล้วมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเจนรุ่นก่อนหน้า แต่มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่อย่างเราว่าสิ่งสำคัญเลยคือหนึ่งเราต้องทำความเข้าใจเด็ก Gen Z เขาหน่อยว่าเราจะปรับวิธีการเข้าใจเขาปรับวิธีการสื่อสารของตัวเรายังไง ให้สามารถที่จะทำงานร่วมกับเด็ก Gen Z ใหม่ๆได้ แต่กลับกันเด็ก Gen Z เองนะคะ น้องๆวันนี้ก็ควรจะต้องเริ่มจากการเปิดใจก่อนเนาะถ้าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยผู้ใหญ่เขามีอคติกับเราอยู่ สิ่งแรกคือเราก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่าเราเป็นจริงอย่างที่พวกเขาว่าไหม แล้วเราจะปรับตัวปรับทัศนคติตัวเองยังไงนะคะ ให้ที่ทำงานหลาย ๆ ที่เขายอมรับเรา นี่คือ soft skill นะที่พี่ไปรวบรวมมาที่เด็กจบใหม่ทุกคนควรต้องมีถ้าอยากจะได้งานนะคะหนึ่งเลยคือมี growth mindset growth mindset คืออะไรอ่ะ อันนี้ไปค้นในพอดแคสต์มีมากมายเลย แต่อธิบายตรงนี้ง่ายๆก็คือ ทัศนคติที่พร้อมเรียนรู้ พร้อมเติบโต พร้อมลองผิดลองถูก พร้อมแก้ไขสิ่งผิดพลาดของตัวเอง 2. ทักษะการสื่อสารที่ดี ไม่ว่าน้องจะเก่งแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าน้องขาดทักษะการสื่อสารเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสเติบโตในสายงานที่น้องรักยากมากๆ ทักษะการทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีค่ะ ไม่มีที่ทำงานไหนพี่บอกเลยว่าที่ต้องการคนเก่ง แต่ทำงานร่วมกับใครไม่ได้เลยนะคะ มันจะแสดงออกมาตั้งแต่ตอนน้องไปสมัครงานเลยก็คือว่าการยิ้มแย้มเป็นยังไง การพูดคุยน้องดู welcome กับผู้คนไหม สิ่งเหล่านี้ค่ะ ฝึกกันได้ แล้วมันจะแสดงออกมาตั้งแต่วันที่น้องถูกสัมภาษณ์งานเลย ก็อย่าพลาดจุดนี้ไปละกล้าแสดงออกแต่อ่อนน้อมนะคะ อันนี้อาจจะยากเลยเพราะฟังแล้วมันดู contrast กันใช่ไหมแต่พี่จ๊ะโอ๋จะบอกว่ามันสำคัญมากๆ คือพี่รู้ว่าเด็ก gen ใหม่อะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกความคิดของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เจนรุ่นพี่เนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ในขณะเดียวกันการอ่อนน้อมหมายความว่าเราต้องรู้ค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เราควร show off และเมื่อไหร่ที่เราควรจะนิ่งๆ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้นะคะโอก็อย่างที่บอกนะโอเชื่อว่ายังมี Gen Z อีกมากมายเลยนะคะที่เขามีความสามารถแล้วก็พร้อมที่จะทำงานเป็นพนักงานที่ดีให้กับองค์กรของพวกคุณ แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องมองให้เห็นก็คือเราต้องมองหาจุดแข็งของคนแต่ละเจนค่ะ เพื่อเอามาเสริมทักษะให้องค์กรเรามีความเข้มแข็งมากขึ้น ไม่ว่าจะรับคนใหม่ๆอีกกี่เจนเนี่ยโอเชื่อว่าความแตกต่างของ generation gap มันก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ถ้าพวกเราเข้าใจความแตกต่างของคนทุกเจนค่ะอ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะ สามารถจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แต่เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยคุณถูกใจคุณอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา หรือมาช่วยคุณเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นจะโอฝากหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ด้วยการกดหัวใจกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวให้โจด้วยนะคะ